ถ้าคุณอยากเห็นแสงสว่าง ก็จงหยุดดึงรั้งตัวเองไว้ในความมืด ถ้าอยากที่จะก้าวต่อไปจริงๆ ก็จงปล่อยวางทุกอย่างที่คุณแบกไว้อยู่บนหลัง ถ้าคุณไม่อยากที่จะแพ้ ก็จงปล่อยมันไปซะ คลิปนี้คุณจะไม่พลาดวิธีรอดจากความสิ้นหวังและล้มเหลว จงปล่อยให้มันผ่านไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต สิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนี้ ปล่อยมันไป ถ้าคุณอยากเป็นอิสระ ก็จงอย่ากักขังตัวเองในคุกของอดีต ถ้าคุณอยากเห็นแสงสว่าง ก็จงหยุดดึงรั้งตัวเองไว้ในความมืดมิด ก้าวต่อไปให้ได้ และสร้างชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง มันจะมีนาทีที่ต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่ง และคุณเกิดกลัวขึ้นมาใช่ไหม จงปล่อยวาง มีบางคนทำสิ่งแย่ๆกับคุณใช่ไหม จงปล่อยวาง จงปล่อยมันออกไปจากใจของคุณ อย่าให้พวกเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาทำลายชีวิตของคุณ มันไม่ต่างอะไรกับเชื้อไวรัส ที่เข้ามาทำลายเจ้าบ้าน และส่งผลต่อสุขภาพต่อการใช้ชีวิตที่ดีของคุณ คุณคงไม่ปล่อยให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามาใช้ชีวิตในบ้านของคุณฟรีๆใช่ไหม ถ้าใช่ ทำไมคุณถึงปล่อยให้ความคิดของคุณ เข้ามาทำลายความสุขกันล่ะ ปล่อยให้มันเข้ามาในชีวิตจิตใจของคุณแบบนั้น จงปล่อยมันไป เพื่อเป็นการรักษาชีวิตของคุณ ให้รอดพ้นจากเชื้อแห่งความล้มเหลว ความสิ้นหวังเหล่านั้น จงก้าวต่อไป ตั้งสมาธิให้อยู่กับสิ่งที่ดี การมีชีวิตที่ดีไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วยอย่างเดียว ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด พวกเขาก็จะก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว และมองหาสิ่งดีๆต่อไป ทิ้งสิ่งแย่ๆ โดยไม่เหลียวแลมันเลยแม้แต่น้อย ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกร้องขอความเห็นใจจากใครทั้งนั้น จงอย่าโกงอนาคตของคุณด้วยอดีต ไม่อย่างนั้นคุณจบแน่ แต่จงยอมรับว่าอนาคตของคุณมันจะสวยงามและเปล่งประกาย ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยวางอดีต อนาคตของคุณก็จะอยู่ในความทุกข์ทรมาน ขอให้คุณปล่อยมันไป จงกล้าหาญให้มากพอที่จะปล่อยมันจากใจ เข้มแข็งให้มากพอที่จะมีความสุขกับชีวิต ถ้าคุณคิดว่าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้แล้วก็ คุณคิดผิดแล้วล่ะ เพราะว่าชีวิตมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณใช้ชีวิตมาถึงจุดหนึ่ง คุณก็จะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาล้วนมีเหตุผลของมัน จงยอมรับข้อเท็จจริงนี้ แล้วก็มีความสุขไปกับมัน จงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาความสุขของคุณเอง ไม่ใช่เพราะทุกสิ่งมันดีนะ แต่เพราะคุณเห็นข้อดีในทุกๆสิ่งต่างหาก อาจจะมีบางคนคิดว่า เฮ้ โลกสวยไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ใช่ นี่แหละใช่เลย ทำไมเราจะมองโลกสวยไม่ได้ โลกสวยไม่ได้แปลว่าไม่ยอมรับความจริง แต่มันแปลว่าโลกนี้สวยงาม แม้มันจะมีสิ่งแย่ๆอยู่ด้วยก็ตาม ยอมรับทั้งข้อดี ทั้งข้อเสีย ทั้งหมดที่มี และก็มีความสุขไปกับมัน เพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สมบูรณ์คือการยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ และอยู่กับมันให้ได้ แล้วคุณล่ะ อยากที่จะมองชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน เพราะการมีชีวิตที่ดีนั้น เป็นสิ่งที่ยาก แต่คุณรู้อะไรไหม ชีวิตนั้นคือชีวิตเดียวที่คุณมี ฉะนั้นจงใช้ชีวิตแบบที่ตอนสุดท้ายของคุณจะสามารถมองย้อนกลับไปได้ และสามารถพูดกับตัวเองอย่างภูมิใจได้ว่า นี่แหละคือชีวิตที่เราเฝ้าตามหา และถ้ามีโอกาสได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฉันก็จะเลือกเส้นทางนี้เพื่อส่งต่อเรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถพลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ชื่นชม และส่งต่อครับ